อย่าทำการตลาดบนออนไลน์แบบนี้เด็ดขาดถ้าคุณอยากมีกำไรไม่ใช่แค่เงินหมุน ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าคุณอยากมีกำไรเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อย่าทำเลยนั่นคือการใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้า คุณขายของอยู่บนออนไลน์ คุณมีธุรกิจร้านค้า แล้วก็เอาหน้าร้านของคุณมาอยู่บนออนไลน์ อย่างแรกที่คุณจะอยากได้จากบนออนไลน์นั่นคือยอดขายจริงไม่จริง และถ้าคุณอยากมียอดขายที่เพิ่มขึ้น คุณจะคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก การยิง ad ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเดือนที่แล้วคุณยิง ad 10,000 บาท คุณสร้างยอดขายได้ 100,000 ถ้าเดือนถัดไปคุณอยากได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้น คุณจะทำยังไง คุณจะเพิ่มเงินใน ad จริงไม่จริง แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ มีอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายได้ ได้ฐานแฟนที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ทำให้คุณประหยัดค่า ad ได้ นั่นคือการทำคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ที่ดี มีประโยชน์ ตอบโจทย์ลูกค้า ทำให้ชีวิตคุณลูกค้าเขาง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าคุณทำคอนเทนต์ที่เป็นแนวแบบตอบคำถามในหัวของลูกค้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นคำถามในหัวเขานะคะทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมา แล้วคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าแบบแชร์เยอะๆ มีคนสนใจมากๆนะคะ คุณเอาคอนเทนต์นี้ไปยิง ad จะยิ่งทำให้คอนเทนต์นี้เนี่ยดึงดูดกลุ่มลูกค้าเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสที่จะเพิ่มยอดขายมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะคะวันนี้ใช้เงินอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องใช้ความรู้ด้วยนะคะ เอา2อย่างนี้มารวมกันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยเพิ่มยอดขายได้มากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ